สวัสดีครับวันนี้มาพบกับอันระบบ Multitasking Gestures ครับใน iPad สอง นะครับ โดยไม่จำเป็นต้องมีการ jailbreak นะ ดูครับโอเคเข้ามาที่ Setting โอเคตรงนี้เป็น iOS สี่จุดสามจุดสอง นะครับ สี่จุดสามจุดสอง โอเค Setting ตรงนี้ General โอเค ตรงนี้คือผมได้เปิดเรียบร้อยแล้ว เป็น Multitasking Gestures นะครับ ส่วนวิธีใช้เดี๋ยวผมจะทำลงบล็อกให้ดูนะครับผม ถามว่าใช้งานยังไงบ้างนะครับผม ก็มันจะมีใช้สี่นิ้วแล้วก็ห้านิ้ว ถ้าห้านิ้วก็คือเคยทำอย่างนี้เลย แล้วมาจะกลับเข้าสู่หน้าโฮมนะครับผม ส่วนสี่นิ้วทำยังไงได้บ้างนะครับผม สี่นิ้วอย่างนี้ปุ๊บเลื่อนขึ้น มันจะเรียกระบบ Multitasking ขึ้นมา ตรงนี้เราสามารถเปิดปิดแอปได้เลยจึ๊บจิ้มค้างไว้แล้วก็กดปิด เสร็จแล้วกดคลิกคราวนี้การเลื่อนนะครับผม การเลื่อนระหว่างแอปนะครับ ใช้สี่นิ้วเหมือนกันนะครับผม ก็เลื่อนเลยปึ๊บแบบนี้เลยนะครับผม ก็จะสลับมาที่แอปใหม่นะครับผม สลับมาที่แอปใหม่ก็เลื่อนอีกครั้งหนึ่งปึ้งก็สลับมาที่แอปใหม่ปึ้งนะครับอีกครั้งหนึ่งปึ๊บมาแอป ถ้าสมมติว่าหมดแล้วเนี่ย มันก็จะจึงจึงเด้งไปไม่ได้นะ โอเคกลับไปโอเคตรงนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนวิธีการเนาะก็รอดูในบล็อกแล้วกันนะครับผม โอเคครับผม สวัสดีครับ
Me, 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 me. And we don't give a dang, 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 dang about nobody.